เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา แต่คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
พี่นั่งด้วยคนได้ไหมคะ มา ลุกเลยพี่นั่งตรงกลาง มาเลยพี่นั่งตรงกลาง ยืนตรงนี้ประกอบกันเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง ตบมือหน่อยนะคะ มาฟังอีฉันร้องลิเกกันสักหน่อย ทุกคนทำอาชีพสุจริตใช่ไหมคะพวกเรา พวกเรานี้ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้ากันนะคะชิชะอยู่มาวันหนึ่ง ชะไหนเลยมียาเสพติดเข้ามาในบ้านของเราทำให้พวกเราอยู่กันอย่างไม่เป็นสุขใช่ไหมคะ ชะไหนเลยโจรก็ยังไม่มา โอ้โอ้
นี่แหละดาวร้ายตัวเอก ชอบเกเรอันธพาล ชอบเกะกะระราน
เห็นไหมเห็นไหม จอมโจรมาแล้วใช่ไหม
เพราะเป็นสันดานดาวร้าย
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละเราต้องช่วยกัน
หากดาวร้ายหล่อๆอย่างนี้ไม่มี
อ้าวนางเอกอย่างเราก็ไม่มีใช่ไหมคะ
แล้วพวกพระเอกจะตีกับใคร เนี่ยลำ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 
ตาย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 
นี่พวกเรา เสือเพน
ครับผม
เสือเปา ไอ้นี่เสืออะไรนะ
ดำ
เสือดำ พวกเราทำงานครบหรือยังสำเร็จหรือยัง
สำเร็จแล้วครับ
เราเอาตุ๊กตาใส่ยาเสพติดเอาไปให้เด็กๆที่นี่ครบหรือยัง ดีมากต่อไปเราจะต้องเป็นดาวร้ายมหาการหัวล้อ
ชิชะ บังอาจ ฉันไหนเลยเอายาเสพติดเข้ามาในชุมชนของเรา
เอ๊ะตายแล้วตายแล้ว มันรู้ได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเพ่นกันดีกว่า
เราเป็นกันดีกว่า
เราเพ่นกันดีกว่าไปแล้ว
พวกเรา
เล่นดีจังเลย
แม่ยกมาแล้ว
เป็นยังไงคะ
แม่ยก
โอ้ เอาตรงนี้ก็ได้
โอ้ยเล่นดีจังเลยป้าติดใจ
ชิชะ เป็นใครเนี่ยบังอาจมาแกล้งเรา เอาดาบมาสิ
ป้าติดใจป้าติดใจ
ดาบติดใจทำไมไม่ให้ผม
เป็นยังไงคะคุณป้าคะ
ค่ะ
ในที่สุดธรรมะย่อมชนะอธรรมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วถูกต้องถูกต้อง
แล้วดูสิคะนี่
ครับ
แหละค่ะคุณป้า
คุณป้าอะไรครับ
บุญยนุชค่ะใจ
บุญยนุช
บุญยนุช
เอื้อ
ใจเอื้อนะคะ
ครับ
เรียกป้าติ๋วก็ได้นะคะ
ผู้นำ ป้าติ๋วผู้นำชุมชนบ้านโปร่งอรุณ
ง่าย ค่ะกองทุนแม่โป่งอรุณค่ะ
ครับ
อะไรนะคะ
กองทุนแม่โป่งอรุณ
กองทุนแม่โป่งอรุณนะคะที่สามารถขจัดปัญหายาเสพติด
ค่ะ
ไปได้โดยใช้ลิเก วัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมนะคะมาสอนเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจมาเชื่อมโยงนะคะทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราและคณะกรรมการทุกท่านการทำงานไม่ได้ทำคนเดียวต้องทำเป็นหมู่คณะและคณะกรรมการทั้งหมดนะคะของในหมู่บ้านเราเนี่ยวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะคะก็ร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
ครับต้องเบรกคุณป้าหน่อยนึงครับถ้าปล่อยคุณป้าพูดเย็นนี้ก็ยังไม่จบครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณป้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณป้ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับถึงกลายมาเป็นแกนนำคนสำคัญในการต่อต้านยาเสพติดนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามาเล่นลิเกกันก่อนดีไหมคะคุณป้าคะ
ดีค่ะดีค่ะดีจะเล่นเรื่องอะไรกันดีคะ
ผมไม่
เป็นพระเอกไม่ใช่เหรอคะวันนี้ป้าเป็นนางเอกได้ไหม
โอเค แต่ว่า
พระเอกกับนางเอกเจอกันนะคะวันนี้
ตอนนี้เป็นการพบรักนะครับป้า
ไม่ได้ค่ะนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
ร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร 1386 ฟรีทั่วประเทศ สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
น้ำนมข้าวกล้องวีฟิต อิ่มไออุ่น คุณค่าไทย
โอ้ยเมื่อสักครู่นี้อยู่โรงลิเกเล่นลิเกกันออกจะมั่วๆไปหน่อยนะคะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักป้าอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะนี่ก็คือป้าบุญยนุชใจ
อืม อืม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอื้อค่ะ นะคะสวัสดี
สวัสดีครับป้
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าค่ะ
า
ค่ะ
ป้าบุญยนุชใจเอื้อหรือว่าใครๆที่ชุมชนโปร่งอรุณเนี่ยเรียกกันว่าป้าติ๋วเป็นแกนนำในการที่จะมากำจัดในเรื่องของยาเสพติดทำให้บ้านทุกหลังในนี้นะคะ
ครับ
เป็นบ้านที่ปลอดภัยจากยาเสพติดอุ้ยประวัติป้าติ๋วน่าสนใจมากจริงๆแล้วไม่อยากย่องข้องเกี่ยวกับเรื่องยาอะไรอย่างนี้เลย
ครับ ครับ แต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะรู้ว่าผลงานของป้ามีอะไรบ้างนะมันเกี่ยวข้องกับลิเกตรงไหนนะเราต้องมาทำความรู้จักเรื่องลึกๆหลังๆของป้าก่อน
เรื่อง
ค่ะ
ว่าป้าเป็นใครยังไงมาจากไหนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เล็กๆตอนแรกๆเลยค่ะ
ค่ะดิฉันเองน่ะก็เป็นคนพื้นที่เดิม
ครับ
นะคะเนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดละค่ะ
ค่ะ
ก็คงตายที่นี่อีกเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
นี่มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ดิฉันต้องมาคิดว่า
อืม ครับ
ปัญหาเรื่องยาเสพติดครั้งแรกไม่เอาอย่างว่าละค่ะเพราะว่ากลัวคำว่ายาเสพติด
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มายุ่งเกี่ยวเหมือนเป็นหน่วยปราบปรามหรืออะไรอาสาทั้งหมด
อืม
เออ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกคนกลัวไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาเลยใช่ครับ
อุ้ยเราเป็นผู้หญิงด้วยนะป้านะเราเป็นผู้หญิงด้วย
กลัว ใช่ค่ะ ตอนนั้นดิฉันมีลูกสองคนเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องยาเสพติดเท่าไหร่
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
แต่พอมีลูกชายอีกคนหนึ่งขึ้นมาเอาแล้วเพราะความมุ่งหมายของฉันคิดว่าเรื่องยาเสพติดมันน่าจะเกิดกับเด็กผู้ชายอย่างเดียว
อ่า
หนูว่ามันไม่น่าจะเกิดกับเด็กผู้หญิง
อ๋อก็เลยไม่เป็นห่วงตอน
อ่าใช่ใช่
ไม่ได้
แรกไม่ห่วงเลย
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับใครไม่อยากยุ่งห่วงหากินเพราะ
อืม อืม
หากินอย่างเดียวเป็นแม่ค้าใช่ไหม
ว่าลูกยังเล็ก ใช่
ป้าขายอะไรอ่ะ
แม่ค้าหากิน
ป้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีเราก็ไม่ห่วงอะไรเราก็ห่วงว่าเราทำอาชีพดีกว่า
ค่ะ
ครับ
มามีลูกชายคนเล็ก
อ๋อ
คนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เลยเป็นปัญหาที่ฉันมาคิดถึงว่าโอ้โหยาเสพติดบ้านเรานี่มันขายกันเป็นขนมเลยนะเหมือนเราเลยเนาะ
ขายเป็นขนมเลยเหรอ
ตั้งแต่ปี 40 มานะ
ครับ
ค่ะ
คะตั้งถึง 45 มาเนี่ยเป็นที่ว่าทางราชการเนี่ยบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง
สีแดง
อืม
สีแดงเพราะว่ายาเสพติดมันเยอะแล้ว
ครับ
อืม
ก็มันมีทั้งแต่ก่อนสมัยก่อนนั้นเขาเรียกว่า ไอระเหย
ไอระเหย
อืม
แล้วก็กัญชา
กัญชา
แล้วก็สารระเหยที่มีมากเลยช่วงนั้นนะไอ้ยาม้า
สารระเหย ครับ
อืม
นี่ยังไม่ค่อยรู้จักหรอก
ยังไม่มีอืม
ม้านี่มาทีหลังนะคะป้าอืม
มาทีหลังเลยมาเสร็จแล้วดิฉันก็ทำไมเด็กพวกนี้
ครับ
เขาขายกันแบบเปิดเผยร้องขายกันเลยฝาเป๊ปซี่
ร้องขายเลยเหรอคะ
ฝาเป๊ปซี่เห็นไหมฝาเป๊ปซี่แฟนต้า
เออ
อืมอืม
เออ
น้ำเขียว
เออ
อืม
ถ้าถามว่าจะเอา2 เม็ดเขาครอบเป๊ปซี่ไว้ก็เป็นลักษณะกันแต่พอถ้าบอกว่าเม็ดดึงสีแดงนี่เขาก็จะเอาไปครอบไว้ใช่ไหมคะเอาฝาสีแดงสีเขียวนี่แฟนต้าถ้าเป๊ป
โอ้ อืม โอ
อ๋อ
ซี่นี่2 เม็ด
้
เป็นที่รู้กัน
ใช่รู้กันแล้วเขาจะขายอยู่คนละฝั่งเด็กเขาเอาไปครอบไว้คนละฝั่งฟุตปาดแล้วคนที่มาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเขาเป็นเด็กข้างนอกเขาไม่ค่อยคนที่นี่หรอกเนาะเขามาซื้อกันถ้าข้างในด้วยแต่คนข้างนอกมันมาขายในบ้านเรา
รู้กันอย่างนั้น คน คนซื้อ คนข้างนอกมาขายแต่คนซื้อก็คือเป็นบ้านเรา
คนข้างนอกมาขาย
ใช่
อ้าวแล้วรู้ทั้งรู้ใครๆก็รู้ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มาจัดการล่ะครับ
ทำไม
ท่านแหมมาเช้า
ปล่อยให้ขายกันอย่างนี้เหรอคะ
หือ
รู้ว่ามาโมงนึง
อืม
มันก็ไปก่อนโมงสิมันจะมาอยู่ทำไมืล่ะถูกไหมมันก็ใครมันก็
อ มครับอืม
เจ้าหน้าที่จัดการไม่ได้เนาะ
รู้อ่ะเหมือนแบบเขารู้
ครับอืม
เขาหลบ
เขาหลบ
อืมหลบเลี่ยง
หลบเลี่ยง
อืม อะมาต่อกันที่พอมีลูกชายแล้วก็เลยเริ่มเป็นห่วงครับ
ค่ะ ค่ะเริ่มเป็นห่วงมาดิฉันเองตอนนั้นเนี่ยถามว่าเข้าไปเกี่ยวไงเดิมก็เป็นแกนนำของหมู่บ้านก่อน
อืม อืมครับ
ค่ะ
มีผลงานแล้วเนี่ยที่จะมาเป็นอสมเต็มตัว
ค่ะ
อืม
พอมาตรงนี้ปั๊บมันเริ่มนึกว่าถ้าพิษภัยเหล่านี้มันกระเถิบเข้ามาที่บ้านเราแล้วลูกเราอ่ะจะทำ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อย่างไร
อืมครับ
ค่ะ
มาคิดกันกับแฟนที่บ้านนี่แหละพี่ มันจะไม่ดีแน่เลยนะ
อืม
อืม
ถ้าให้มันเกิดการอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วเราเนี่ยก็เป็นแกนนำของหมู่บ้านเราจะนิ่งนอนใจได้ยังไงใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
อืมค่ะ
เราควรจะมีอะไรกันเนาะเดี๋ยวประชุมคราวหน้าเนี่ย
อืม
เราจะต้องพูดคุยในที่ประชุมละ
ครับ
ช่วงปี46เหมือนจะเป็นบุญของโป่งอรุณ
ครับผม
ท่านดาบพิยาดิฉันก่อนไม่รู้จักท่านหรอกนะดาบพิยาจันท
อ
อ๋อดา
ศิริ
๋อ
บยาจันทร์สิริที่อยู่ที่
ใช่ๆที่อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่ค่ะ
ครับอ๋อครับ
เออ
ของเทศบาลท่านก็เรียก16ชุมชนของเขตเทศบาล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้าประชุมแล้วท่านก็เล็งเห็นเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันสำคัญถ้าชุมชนน่ะ
อืม
เรายังทำไม่ได้
อืม
ปัญหาระดับประเทศตรงนี้มันก็ต้องแย่แย่แน่ๆเราเนี่ยก็ต้องรักถิ่นฐานของเราเนาะเราก็
อืม
อืม
คงจะไม่ยอมสูญเสียถิ่นฐานเราแน่นอน
ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็เลยมาคิดว่า ลองก็ได้ ลองผิดลองถูกไม่เสียตังค์นี่เพราะมันไม่เสียงบประมาณอะไร
อา ครับ
อืม
การทำงานที่เราไปดูตรงนี้เขาทำให้ชุมชนทำเองมันเป็นองค์ประกอบ8ของหมู่บ้านเรามันต้องมีองค์ประกอบ8
ครับ
1มีองค์กรเป็น
อืม
องค์กรอื
ของตัวเอง
ครับ
ม
2เน้นพึ่งพาตนเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความรักความสามัคคีความร่วม
อืม
ครับ
มือร่วมใจกัน
ครับ
ค่ะ
4ค้นหาปัญหาในหมู่บ้าน
ครับ
เออ
5
5นี่ก็สำคัญทำแบบสันติวิธี
ครับ
อืม
อ้อ6
6นี้เน้นแก้ปัญหา
ค่ะ
อืม 7
7 ข้าราชการต้องสนับสนุน
เออ
อ้อ
แอด
8
8การต่อเนื่องนี่องค์ประกอบ
ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
อ้อครบเลย 8
8 นี่ครบคำว่าสันติวิธีมันคือการพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปทุกบ้านเลยเหรอป้า
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็พอเสร็จแล้วเราได้องค์กรมาหมดองค์กรมีแล้ว
ครับ
เราต้องสร้างกลไก
สร้าง
อืม
เราต้องหาผู้นำธรรมชาติ
กลไก
อา
ขึ้นมาทำงาน
ผู้นำธรรมชาติ
ผู้นำธรรมชาตินี้สำคัญไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่กำนัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้นำธรรมชาตินี่เป็นผู้นำที่ไม่ขึ้นกับใคร
อืม
อืม
การทำงานแบบสันติวิธีต้องใช้ความ
นุ่มนวล
หนึ่งใช้ความนุ่มนวล
ค่ะ
อืม
ใช้ความเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
อืม
ใช้วัฒนธรรม
ค่ะ
อืม
แบบประเพณีไทยเรานี่แหละพูดคุย
ครับ
คือต้องแบ่งกัน
กันไม่ แบ่งออก
ให้ช่วยกันดูแล
ตอนนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงมันจะมีอะไรที่บ่งบอกว่าบ้านนี้ปลอดภัย
ค่ะ
อืม
มันต้องมี
ครับ
เออ
ตอนนี้เราบ้านเรามีรูปธรรม
ครับ
ค่ะ
ในการเรามีธงสัญลักษณ์บ้านปลอดภัยยาเสพติด
อ๋
อืม
หลังที่บ้านไหนที่เรารับรองว่าปลอดภัยแล้ว
อ
เหมือนธงใช่เปล่า
เหมือนธงก็เอามาแขวนไว้หน้าบ้านก็จะบอกว่าเขียนว่าบ้านปลอดภัยยาเสพติด
อ๋อค่ะ
อืมครับ
อ๋อ
บ้านที่มี การรับรองจากครัวเรือนในประชาคมว่าบ้านนี้ปลอดภัยยาเสพติดก็จะมีพิธีมอบ
มอบธงอืม
ธงสัญลักษณ์ให้ ไป ปัญหาของชุมชนเราถ้าหากว่าขาดความร่วมมือร่วมใจก็จะทำให้ความสำเร็จกับการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะไม่สำเร็จลงไปได้คนถ้าไม่มีจิตสำนึกเนี่ยแก้ไขไม่ได้หรอก
ร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร 1386 ฟรีทั่วประเทศ สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
จากปัญหายาเสพติดนะคะที่เข้ามาที่ชุมชนโปร่งอรุณตั้งแต่ปี
ครับ
2540 นะคะป้าคะอยากรู้ว่าหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขาเล็งเห็นหรือว่าเขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรป้าที่นี่บ้างไหมคะ
เข้าค่ะ เข้ามาอย่างสม่ำเสมอแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงแล้วปี 46 เนี่ยพอต่อปี
ครับ
47 เนี่ยมันก็มีโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ
อืม ค่ะ
เราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ถูกคัดเลือกนะคะ
อืม อืม
เข้าไปรับกองทุนแม่ของแผ่นดิน 8,000 บาทนี่เป็นกองทุนของสมเด็จพระนางเจ้านะคะ
อืม ค่ะ
ครับผม
เป็นเงินเพียง 8,000 บาท ใครมองหาว่านิดหน่อยแต่ไม่ใช่นะ
อืม
เออ
คะว่ามัน
ครับ
ไม่ใช่
เป็นที่ทุกคนตื่นเต้นมากเลย เพราะมันเป็นเงินทรัพย์ส่วนพระองค์ของ
อืม
ค่ะ
พระองค์ท่าน
ครับผมครับ
ค่ะ
นะคะ เป็นเงินที่พระองค์ท่านให้กับหมู่บ้านมาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจสำหรับหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทำแก้ไขปัญหายาเสพติด
คือจะให้สำหรับหมู่บ้านที่ทำจริงๆใช่
อืม
ใช่ทำ
ไหมคะแล้วก็เห็น
อืม
จริงๆค่ะเห็นผล
ผล
แล้วป้าเอามาใช้อะไรครับ8,000บาทเนี่ย
อืม อืม
ก็มาครั้งแรกนี่ก็กลัว
ครับ
มันจะผิดไหมเนี่ย มันเงินสูง
อืมเงิน
ค่ะ
ทุกคนก็ดีอกดีใจแต่ก็ไม่กล้าใช้
สูง ครับ
เออ
อืม
ครั้งแรกเลยไม่กล้าใช้ทำยังไง
<chuckles> แล้วใครดูแล
ตอนนี้คณะกรรมการเอามาก็แม่ทำยังไง
คณะกรรมการดูแล
พอได้แนวทางมาจากดาบวิทยาท่านมาบรรยายให้รับทราบว่าใช้ได้
ครับ
ค่ะ
แต่เราหามันเพิ่มพูนขึ้น
อืม อ
แล้วเราก็ใช้ส่วนที่
อ๋อ
า
เพิ่มพูน
ครับ
หรือไม่เงินตัวเนี้ยถ้าไม่มีทุนมีรอนเราเอาไปทำก่อน
อ๋อ
แต่สิ้น
ค่ะ
อืม
ปีมาแล้วเราหาเพิ่มพูนได้แล้วเงินตรงนี้ขออย่าให้หาย
เอากลับคืน
ให้เก็บไว้ใช้เป็นชั่วลูกชั่ว
อืม
ให้เหมือนเป็นเงินต้น
หลาน
อ
ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเงิน
า
เอาดอกไปใช้
ฝันถุงมัน
ครับ
เป็นเงินขวัญถุง
เป็นคำว่าฝันถุง
ครับ
เป็นเงินฝันถุงพระราชทาน
ค่ะ
อืม
นะคะ
ที่ป้าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอาพยายามจะแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกๆอย่างอย่างมาแล้วก็
ค่ะค่ะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยปัญหาก็แก้ไปได้พอสมควรแล้วแต่ว่าป้าก็บอกว่าที่แก้ไปเนี่ยเป็นแก้พวกที่พวกผู้ใหญ่
ค่ะพอสมควร ค่ะ
ที่ขายที่เสพ
ค่ะค่ะ
อืม
ทีนี้ เราทำยังไงที่จะให้เด็กๆเนี่ย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ค่ะค่ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเรามาเล็งเห็นว่า ปัญหาผู้ใหญ่แก้ได้แล้วลดไปได้
ครับ
ค่ะ
เราเห็นแต่เด็กของเรานี่เริ่มเป็นสินค้าตัวใหม่ให้กับผู้ที่จะนำสิ่งเสพติดเข้ามาขาย
ครับ
อืม
ให้เด็กไปขายของ ไปขาย
อ๋อเอา
อืม
แทน
เด็กเป็นคนขาย
ให้เด็กเป็นคนขายให้เด็กเป็น
ครับ
ตายตาย
สื่อเราจะทำยังไงให้เด็กมันมาอยู่ในสายตาเราต่อเนื่อง
เออ
เราควรจะหาอะไรสักอย่างก็คิดไม่ออก
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มาคิดได้จากอาจารย์ที่บวชเป็นพระที่มาวันนี้
ค่ะ
อ๋อครับ
ท่านก็ได้รับเงินจากกองทุนแม่ที่เราประชาคมช่วยเหลือคนพิกลพิการ
อืม
ครับ
ได้รับไปเป็นค่ารถได้รับไปเป็นค่าไปนอนกินนอนอยู่ที่โรงพยาบาลมีการก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
เราจะชื่อมันว่าอะไรดีล่ะ
อืม
ยังไม่มีชื่อ
ค่ะ
ก็ลิเกลิเกมันฟังลิเกมันไม่เพราะนะ
อืม อืม
เอาอย่างนี้ดีไหมเราบอกว่าสิ่งเหล่านี้มารวมแล้วก็เลยบอกเอานี้ให้จำกัดความว่าเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยต้านภัยยาเสพติดให้เยาวชนดี
อืม
อืม
กว่า
ครับ
ดีไหมเราว่างั้นทุกคนก็บอกเห็นดีด้วย
อืม
อืม
เห็นดีด้วยก็ ก็เลยโอเคก็ใช้ชื่อนี้มาเป็น concept ที่เขียนโครงการเลยค่ะนี้อ้าวแล้วอย่างนี้เราก็ต้องหางบก็มีผู้แนะนำว่าน่าจะเขียนงบขอสำนักงานปปส.บ้างมาสนับสนุนอะไรตรงนี้หน่วยงานตรงนี้เป็นค่าอาหาร
อืม อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เราบอกก็ดีเหมือนกันเราก็ได้ค่าอาหารมาฝึกซ้อมจากสำนักงานปปส.
ครับ
2 ปีแล้วนะคะให้งบมา 2 ปีละช่วยมา 2 ปีละ
อืม ครับ อืม
ก็เรียกว่าท่านก็ เรียกว่าไงสนับสนุนเต็มที่เนาะให้มาเต็มที่เลยสนับสนุน
ผมเป็นขุนนางล้ำตำแหน่ง มียศแต่ง ใหญ่โต ป้าไม่ได้เอายาเสพติดมาให้เด็กกินเอาขนมมาแจก จะไปดีๆจะให้ใช้กำลัง ชุมชนนี้เป็นชุมชนเข้มแข็ง เราไปตั้งหลักใหม่ดีกว่า ไปเว้ยลูกน้อง ฉันขอเสนอ เราต้องหาก่อคุ้มภัยให้กับเยาวชนและเด็ก โดยฟื้นฟูวัฒนธรรมไทย ป้องกันภัยยาเสพติด สอนดนตรีไทย สอนร้องรำลิเก ให้ความรักความอบอุ่นที่กองทุนแม่ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ทุกคนเห็นดีด้วยหรือเปล่า ฉันเห็นดีด้วย
ป้าเราคิดว่าทำไมชุมชนโป่งอรุณทำไมถึงทำสำเร็จในขณะที่บางชุมชนเขาอาจจะทำไม่สำเร็จป้าคิดว่าชุมชนนี้มีอะไรเป็นพิเศษที่สามารถจะทำสำเร็จได้ครับ
นี่ปัจจัยสำคัญ
ครับ
ปัจจัยภายในชุมชน
อืม
แหมคนในชุมชนเราต้องรักกันและเข้าใจกัน
อืม
อืม
สามัคคีกัน
ค่ะ
หรืออาจจะมีบางส่วนที่เล็กๆน้อยๆที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
เพราะว่าไปขัดผลประโยชน์เขาหรืออะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่เลยต้องรัก
ครับ
และต้องเข้าใจกันต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกัน
อืม
ค่ะ
อืม
นี่แหละปัจจัยสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญมากๆเลยของคนในหมู่บ้าน
อืม อืม
เนี่ยหัวใจหลัก
ครับ
ความร่วมมือร่วมใจของคนในหมู่บ้าน
อืม
ครับ
ความร่วมมือร่วมใจของคนในหมู่บ้านนี่แหละสำคัญที่สุด
อืม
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 ความห่วงหาอาทรด้วย
ครับ
ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญไม่ใช่ว่าแล้วเราเนี่ยอย่างน้อยที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราไม่ใช่ว่าต้องการที่ว่าจะให้คนอื่นพี่น้องเราต้องเป็นผู้ให้
อืม ครับ
อืม
เน้นมากการเป็นผู้นำต้องเป็นผู้ให้แล้วต้องยอมรับความจริง
อืม อืม และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมชุมชนถึงจะต้องมีผู้นำและผู้นำต้องเป็นคนยังไงก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจมีเหตุมีผลแล้วก็มีจิตอาสารวมทั้งต้องเป็นคนที่มีความอดทนอย่างสูงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหายาเสพติดภายในชุมชนนะคะเป็นปัญหาที่ใหญ่นะคะเราไม่สามารถใช้วิธีการปราบปรามหรือว่าใช้วิธีความรุนแรงได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าคนในชุมชนนี่แหละค่ะจะต้องร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันแก้ปัญหานะคะล้อมรั้วป้องกันเป็นปราการให้กับชุมชนนะคะแล้วรับรองค่ะว่าปัญหายาเสพติดก็จะไม่มากล้ำกลายภายในชุมชนเลยล่ะค่ะ
ครับ อืม และนี่ก็คือความสำเร็จของผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับคุณ
และนี่ก็คือปรา
ค่ะ
ป้าบุญยานุชใจเอื้อแห่งอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีหรือป้าติ๋วของ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
น้องๆครับ
ชุมชนปลูกอรุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะป้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า ควรหมักฮอร์โมนจากไข่หอยเชอรี่เป็นเวลานานเท่าใดก่อนนำมาฉีดพ่นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 1 สัปดาห์ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านครับ
เคล็ดลับวันนี้
กับดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตร
แป้นรู้ไหมว่าใบฝรั่งเนี่ยมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารลดการบีบตัวของลำไส้เพราะมีสารแทนนินที่รักษาอาการท้องร่วงเฉียบพลันได้ดี
แล้วก็ในสุกรที่ท้องเสียล่ะพี่จะใช้ใบฝรั่งช่วยได้ไหมเนี่ย
ได้สิเพียงนำใบฝรั่งจากต้นใหม่ๆนะ 10-20 ใบต่อสุกร1ตัวล้างน้ำให้สะอาดใส่ในรางอาหารให้สุกรกิน 1-3 วันก็จะช่วยแก้ปัญหาท้องเสียในสุกรได้
คุณผู้ชมท่านใดสนใจเคล็ดลับดีๆแบบนี้คลิกเข้าไปได้ที่ www.rakbankeod.com ค่ะ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677 และสำนักงานปปส.สัปดาห์นี้ถามว่าใบฝรั่งใช้รักษาอาการอะไรของหมูได้ 1. ท้องอืด 2. ท้องเสีย คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก www.rakbankeod.com ทราบคำตอบแล้ว ส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหง กรุงเทพ 10241 ผู้โชคดี 10 ท่าน จะได้รับของรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC และสำนักงานปปส.ครับ DTAC เดินหน้าโครงการทำดีทุกวัน ร่วมมือกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย จัดกิจกรรมการกุศลได้เงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทย
สวยจริงนะน้องสาว หิวข้าวมันดังแม่แทงรถไฟ แต่วันนี้จำต้องเล่นเป็นบทโจรเพราะอีนางนี่แหละ
เอ้า
อยากเป็นนางเอกดีนัก และนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมชุมชนถึงจะต้องมีผู้นำและทำไมผู้นำถึงจะต้องมีชุมชน
สามรอบไม่เหมือนกันหรอก